ดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของเราค่ะ อากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวบางวันอากาศก็หนาว บางวันอากาศก็ร้อนนะคะ สาเหตุจากอากาศที่แปรปรวนแบบนี้นะคะ เนื่องมาจากโลกของเราร้อนขึ้นนั่นเองค่ะ โลกร้อนขึ้นเกิดจากอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ สาเหตุที่โลกร้อนขึ้นนะคะ ก็เกิดเนื่องมาจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาค่ะ หรือที่เราเรียกว่าก๊าซควันพิษนั่นเองนะคะเด็กๆ ควันเหล่านี้นะคะจะไปทำลายชั้นบรรยากาศของโลกเรา เมื่อแสงอาทิตย์ส่องลงมายังโลกเราก็จะทำให้โลกของเรานั้นร้อนยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หรือแม้แต่การตัดไม้ทำลายป่า ซึ่งต้นไม้นะคะจะมีหน้าที่ดูดซับควันพิษต่างๆ แต่เมื่อต้นไม้ถูกตัดไปนะคะ ก็จะทำให้ไม่มีต้นไม้ไว้ดูดซับควันพิษนั่นเองนะคะ หรือแม้แต่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่ปล่อยควันพิษออกมานะคะ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โลกของเรานั้นร้อนขึ้นค่ะเด็กๆ เมื่อโลกของเราร้อนขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลให้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง ฝนตกในฤดูหนาว หรืออากาศร้อนในฤดูหนาวนะคะ หรือแม้แต่การเกิดน้ำท่วมนะคะ แล้วเราจะมีวิธีอะไรบ้างที่ทำให้โลกของเรานั้นไม่ร้อนขึ้นไปกว่านี้ เด็กๆจะต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ช่วยกันประหยัดไฟประหยัดพลังงาน ไม่เปิดไฟทิ้งไว้ ไม่เผาขยะ ใช้การเดินหรือการปั่นจักรยานแทนการนั่งรถยนต์นะคะ หากไม่จำเป็น เอาละค่ะเด็กๆรู้จักสาเหตุของการที่โลกร้อนขึ้นแล้วนะคะ พวกเราก็จะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ ดูแลโลกของเรานะคะ ให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ต่อไป
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราได้เรียนออนไลน์กันอีกแล้วนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนอยู่หน่วยที่ ยี่สิบ นะคะ เมื่อฉันรักโลกนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ โลกของเรานะคะ โลกร้อนไปแล้วว่าสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนนั้นเกิดจากอะไร วันนี้เด็กๆมาดูกิจกรรมนะคะ บันทึกร่องรอยหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนแล้วก็เติมคำที่มีสระอุนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ดูคำข้างบนในช่องสีเขียวนะคะ แล้วอ่านตามคุณครูการนะคะ งออูงู ดออุดุ งูดุ ตอตอผออุผุตอผุ นออำนำไม่โทน้ำพออุพุน้ำพุ กออินอกินจออุจุกินจุเมื่อเด็กๆอ่านแล้วนะคะให้เด็กๆมาดูรูปภาพข้างล่างรูปภาพข้างล่างจะมีทั้งหมดสี่ภาพเริ่มจากภาพแรกก่อนเลยมีรูปอะไรคะเด็กๆสังเกตดูเห็นงูใช่ไหมคะอ่ามีคำว่างออูงูเราต้องเลือกเอาคำที่มีสระอุที่อยู่ข้างบนนะคะลงมาใส่ตรงนี้ก็จะต้องเป็นงออูงูดออุดุงูดุใช่ไหมคะดอเด็กอ่าของคุณครูการนะคะมันจะช่องใหญ่ก็ต้องต้องเติมเดินสระอุแบบนี้แต่ให้เด็กๆเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะอย่าเขียนเกินแบบคุณครูนะคะของคุณครูช่องเล็กเกินไป ต่อไปคำต่อไปกออินอกินเด็กๆดูสิคะว่าภาพนะคะเด็กผู้ชายเขากินอะไรคะกินน้ำถึงสองแก้วแสดงว่าเขากินจออุจุกินจุเด็กๆก็เติมสระอุนะคะ ต่อไปตออตอ นะคะเขาตัดต้นไม้เหลือแต่ตอก็ต้องเติมคำว่าพอผออุผุตอผุ นะคะข้อต่อไปนออำนำไม่โทน้ำพออุพุน้ำพุอ่าเมื่อเด็กๆได้คำแล้วให้เด็กๆอ่านตามนะคะคุณครูการอีกหนึ่งรอบงออูงูดออูดุงูดุ กออินอกินจออุจุกินจุ ตออตอผออุผุตอผุ นออำนำไม่โทน้ำพออุพุน้ำพุ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆอ่าอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะต่อไปหน้าที่สี่สิบสามหน้านี้นะคะให้เด็กๆนะคะช่วยนับลดครั้งละสองนะคะ เราเริ่มจากเลขห้าสิบ ห้าสิบแล้วก็สี่สิบแปดอ่ะพอถึงเลขสี่สิบแปดเด็กๆชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้วค่ะแล้วนับถอยหลังนะคะแล้วนับลดลงทีละนิ้วสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบหกนะคะเมื่อนับนิ้วหมดแล้วนะคะให้เด็กๆหยุดที่นับนิ้วที่สี่สิบหกใช่ไหมคะเด็กๆก็ใส่เลขสี่กับเลขหก ต่อไปสี่สิบสี่เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาอีกสองนิ้วค่ะนะคะแล้วนับถอยหลังสี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสองอ่าเมื่อนิ้วหมดแล้วหยุดอยู่ที่สี่สิบสอง ตรงนี้ก็ใส่สี่สิบสอง เด็กๆทำแบบนี้จนถึงข้อที่ยี่สิบเลยนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งกิจกรรมหน้านี้นะคะให้เด็กๆนะคะ อ่านคำข้างบนนะคะแล้วเลือกคำลงมาใส่ข้างล่าง ดูคำจากรูปภาพนะคะงออูงูดออูดุงูดุ รออูรูปออูปูรูปูดออูดูงออูงูดูงู พออภะยออูนอยูนพระยูนรออูปอรูป ปออูปูดออำดำปูดำคำแรกเลยคำที่หนึ่งคำว่างูดุงออูงูดออูดุงูดุเด็กๆก็เลือกงองูแล้วก็เติมสระอูนะคะข้างล่าง แล้วก็จะมีดอเด็กนะคะสระอุ แบบนี้นะคะ เด็กๆเขียนหนังสือสวยๆนะคะ ลูกเขียนตัวเต็มช่องบรรทัดนะคะ เพราะว่าของคุณครูช่องมันเล็กนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมคำนี้นะคะ หน้านี้เดี๋ยวให้เด็กๆไปอ่านไปฟังคำศัพท์นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเขียนเติมคำนะคะที่ถูกต้องกัน
S un sun ดวงอาทิตย์ S S and sand ทราย S S ad sad เศร้า S S un sun ดวงอาทิตย์ S S and sand ทราย S S ad sad เศร้า
เมื่อเด็กๆได้คำศัพท์แล้วนะคะ เด็กๆคะให้เด็กๆเลือกคำที่อยู่ข้างบนนะคะคำที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ มาเติมลงในช่องว่างนะคะคำนี้นะคะคำว่า sun s un sun ดวงอาทิตย์ ก็จะมี S U N sun ดวงอาทิตย์นะคะ เด็กๆคะคำที่เขาให้มาเขาไม่เรียงนะคะ เราต้องมาเรียงคำใหม่ให้ถูกต้อง เด็กๆก็ต้องเขียน S U N S un sun ดวงอาทิตย์แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆลองทำนะคะ อีกหนึ่งข้อนะคะ คือให้เด็กๆเขียนหมายเลขหกไทย เลขหกไทยในสมุดนะคะ วันนี้จะเขียนเลขหกไทยในสมุด นับจำนวนแล้วเขียนเลขหกไทยนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับโลกร้อนของเรานะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก วันนี้นะคะ เราหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวพบกับครูกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ